มี คำคมดีๆนะคะ ก็คือในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพียงแต่นะคะ จะเป็นไปได้ง่ายหรือยากเท่านั้นเอง ก็วันนี้สวัสดีทุกคนค่ะ ชื่อ น้องสร้อยทองนะคะ ชื่อพี่สร้อยทองนะคะ อายุ 32 ปีนะคะ ก็การศึกษาก็จบปริญญาตรีนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นนักธุรกิจ Balance 1000% นะคะ ผู้แนะนำก็น้องหลิวสุดสวยของเราตบมือให้หน่อยค่ะ วันนี้คาดหวังอะไรกันเอ่ย
คาดหวังความรู้จากบอสสร้อยค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้อัดความรู้แน่นๆเลยเนาะนะคะ วันนี้นะคะพี่สร้อยจะมาแชร์ในส่วนตัวละกันนะคะ ก็คือจะมาแชร์ในส่วนของ3ข้อคิดนะคะ ที่วันนี้พี่สร้อยเองนะคะ มีในธุรกิจ Balance ละกัน อันนี้ก็คือเป็น3ข้อคิดของตัวพี่สร้อยเองนะคะ ก็คือ1เลยนะคะ พี่สร้อยคิดว่านะคะ ตรงนี้นะคะ ในธุรกิจ Balance เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นธุรกิจของเราเองนะคะ แล้วก็2นะคะ นี่มันเป็น ธุรกิจระยะยาวสำหรับพี่สร้อยนะคะ แล้วก็ช่วยให้คนอื่นเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จได้เนาะนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ นี่คือธุรกิจของเรานะคะ คืออะไรนะคะ การที่วันนี้เรามีมุมมองว่า Balance เนี่ยมันเป็นธุรกิจของเราเนาะมุมมองเรามีมุมมองยังไงก็คือการที่เราจะเป็นการที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเราเองเนี่ยนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือเราต้องรู้จักตัวเองก่อน นะคะ รู้จักตัวเองหมายความว่ายังไง หมายความว่าวันนี้รู้จักว่า เราเนี่ยนะคะ มีอะไรในตัวเองละกัน มีความรู้ความสามารถ มีศักยภาพมากแค่ไหนในตัวของเราเองเนาะนะคะ ทีนี้นะคะ มีความรู้อย่างที่บอกนะคะ ความรู้ถ้าวันนี้เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องมีความรู้อะไรบ้างนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจส่วนตัวละกัน อย่างเช่นตัวพี่สร้อยเองนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเคยเป็น เปิดร้านกาแฟละกันเนาะนะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือรู้ทุกอย่างนะคะ ในร้านของเราว่าวันนี้นะคะ เราจะชงกาแฟเนี่ย เราต้องชง รสไหน ชง คาปูชิโน่นะคะ หรือว่าเราต้องคิดว่าเราต้องชงรสไหนที่ลูกค้าเนี่ยชอบมากที่สุดเนาะนะคะ แล้วก็ขายดีที่สุด เราต้องรู้ว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยคืออะไรนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราต้องใช้จ่ายไปกับอะไรเนาะนะคะ เราต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรายละเอียด detail นะคะ ว่าวันนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นธุรกิจของเราเนี่ย เราจะต้องรู้ให้หมดเนาะนะคะ ทีนี้นะคะต่อไปก็คือการมีความคิดสร้างสรรค์ ณวันนี้เราจะมีร้านกาแฟอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เนาะนะคะเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่ว่าเอ๊ะวันนี้นะคะเราต้องทำยังไงให้ร้านกาแฟของเราเนี่ยมีคนเข้าเยอะๆอย่างเช่น Balance ก็เหมือนกันนะคะเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ว่าเอ๊ะวันนี้เราจะต้องทำรูปภาพแบบไหนเราจะต้องเขียนคอนเทนต์ยังไงให้ลูกค้าเข้าใจลูกค้าถึงจะชอบเนาะนะคะลูกค้าจะได้ทักเราเข้ามาเยอะๆนะคะใช่นะคะแล้วก็ มีความกล้าและการเป็นผู้นำนะคะ ถ้าเปรียบเทียบธุรกิจส่วนตัวที่เคยขายกาแฟมามีความกล้าก็คือกล้าที่จะให้ลูกค้าอย่างเช่น มา3ซื้อ3ฟรี1อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กล้าที่จะเป็นผู้นำก็คือ1การเป็นผู้นำก็คือจะต้องกล้าลงทุนต้องกล้าเสี่ยงต้องกล้าทำอะไรใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะให้เราเจออะไรใหม่ๆเนาะนะคะ ในธุรกิจ Balance อย่างเช่นเราต้องมีความกล้าหนึ่งเราต้องกล้าที่จะทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำอย่างเช่น การยิง ad นะคะในแบบใหม่ๆที่ในตำราอาจจะมีสอนแต่บางคน อาจจะทำแบบในตำราไม่มีนะคะเราอาจจะยิง ad ต่างจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะหรือแม้แต่การคุยกับผู้สนใจ อ่ะเราไป เห็นรูปแบบละกันเนาะว่าคนนี้คุยแบบนี้คนนี้คุยแบบนี้เฮ้ยเขาดีว่าเขาปิด ผู้สนใจได้เนาะนะคะเราก็ทำตามแต่วันนี้ถ้าสมมุติว่าเราคิดต่างนะคะเรากล้าที่จะมีความคิดที่มันมีแหวกแนวนะคะถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดีแต่การทำตามคนสำเร็จเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันแต่ถ้าวันนี้นะคะเรากล้าที่จะเป็นผู้นำตัวเองนะคะมีความคิดเป็นของตัวเองเนาะนะคะกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆนะคะเราอาจจะเจอตัวตนของเราตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะและตรงนั้นแหละค่ะมันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเนาะนะคะแล้วก็ต่อไปเลยก็คือเราต้องรักในสิ่งที่เราทำ แน่นอนในวันนี้ในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรารักก็ได้นะคะแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเรา รักมันนะคะก็คือเหมือนใน Balance เนี่ยเราไม่ชอบหรอกเนาะนะคะนอนก็ดึกทำงานก็เยอะเนาะนะคะไม่รู้จะหาความรู้เกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับลูกค้านะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเราจะต้องทำถามว่าเรารักไหมเราก็ไม่ได้รักเนาะเราก็เหนื่อยอ่ะมันเยอะแยะแต่ว่า ในสิ่งที่เราทำเนี่ยถ้ามันให้ เป้าหมายทำให้เราสำเร็จได้นะคะถ้าเราทำกับมันเยอะๆนะคะใส่ใจกับมันมากๆพี่สร้อยคิดว่านะคะเรา จะรักในสิ่งที่เราทำรักในงานของเราเนาะนะคะทีนี้นะคะต่อไปเลยก็คือมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความอดทนนะคะแน่นอนวันนี้คนที่จะสำเร็จได้เราต้องมีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความอดทนนะคะมีเป้าหมายในตัวเองเนาะนะคะและก่อนที่เราจะถึงเป้าหมายของเราเนี่ยนะคะแน่นอนแหละพี่สร้อยคิดว่า ทุกคนจะต้องเจอในระหว่างทางเนาะนะคะ มันก็คือเป็นบททดสอบนั่นแหละว่าเราเนี่ยนะคะมีความอดทนมากแค่ไหนมีความมุ่งมั่นที่จะไปสู่ความสำเร็จของเราหรือเปล่ามีความมุ่งมั่นที่จะไปสู่เป้าหมายของเราหรือเปล่านะคะทีนี้ สุดท้ายเลยก็คือมีวิสัยทัศน์แล้วก็มีไหวพริบแน่นอนวันนี้ระหว่างทางที่เราเนี่ยเดินไปถึงเป้าหมายของเราเนาะเรามีเป้าหมายที่มันอยู่บนยอดเขาแน่นอนระหว่างทางที่เราเดินไปบนยอดเขาเนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะเราต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะแล้วก็มีไหวพริบอย่างเช่นระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะเจอเกี่ยวกับเรายิงแอดแบบเนี้ยนะคะมันไม่โอเคนะคะเราก็ให้ ประสบการณ์ตัวเองละกันเราต้องมีไหวพริบว่าเฮ้ยเนี่ยเราเคยยิงแบบนี้แล้วนะคะมันไม่ work นะคะเราก็ลองยิงแบบใหม่ดูเราจะต้องมีไหวพริบนะคะในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้ มันเป็นประสบการณ์ที่มันสอนเราแล้วกันเนาะนะคะตรงนี้ โอเคนะคะต่อไป นี่คือธุรกิจระยะยาวนะคะ ทุกคนมองธุรกิจ Balance แบบไหน เอาอย่างนี้ละกันขอถามนิดนึง
ระยะยาวค่ะ
ใช่ค่ะระยะยาวที่มองนี่คือมองแบบไหนคะน้องสา
มองแบบว่าทำแล้วรวยอะค่ะ
โอเคเนาะนะคะแล้วก็คนอื่นล่ะคะมองแบบไหนเอ่ย
ธุรกิจสร้างชีวิต
กิจส่วนตัว
อะไรนะ
ธุรกิจที่เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ
ธุรกิจที่เป็นชีวิตอะไรนะคะน้องจาว
ธุรกิจที่ ได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ธุรกิจที่ได้ทั้งครอบครัวเลยเนาะโอเคนะคะก็พี่สร้อยคิดว่าทุกคนเนี่ยมองธุรกิจ
เฮ้ย
Balance เนี่ยอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปแต่สำหรับตัวพี่สร้อยเองก็คือมีมุมมองกับ Balance เนี่ยก็คือเป็นธุรกิจระยะยาวอย่างเช่นเหมือนการปลูกต้นไม้ละกัน เหมือนในวันนี้พี่สร้อยทำ Balance อยู่เนี่ยพี่สร้อยกำลังปลูกต้นมะม่วงอยู่ ทำไมถึงบอกปลูกต้นมะม่วงอยู่ต้นมะม่วงปลูกยากไหมคะ
ยาก
ยาก
โอเคแล้วกว่าจะได้กินดอกกินผลเนี่ยนานไหม
นาน
นานเนาะแล้วถ้าเปรียบเทียบกับการปลูกถั่วงอกล่ะคะถั่วงอกปลูกง่ายไหม
ง่าย
ง่าย
ง่ายมากเนาะนะคะแล้วก็ใช้เวลากี่วันนะคะได้กิน
7 วัน
สาม
โอเค3 วัน 7 วันก็ได้กินแล้วเนาะนะคะซึ่งเราจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าต้นมะม่วงกับถั่วงอกเนี่ย มันแตกต่างกันมากนะคะ เหมือนตัวพี่สร้อยเองก็เหมือนกันนะคะก็คือมองธุรกิจ Balance เนี่ยเป็นธุรกิจระยะยาวก็เหมือนการปลูกต้นมะม่วงนะคะกว่าที่เราจะได้ต้นมะม่วงต้นหนึ่งนะคะกว่าที่ มะม่วงเนี่ยจะออกผลเนาะนะคะจะต้องใช้ระยะเวลาในการ ออกผลเนี่ยนานพอสมควรเลยนะคะทีนี้นะคะ อย่างเช่นนะคะก็คือเปรียบเทียบกับการปลูกถั่วงอกมันใช้ระยะเวลาสั้นมากแต่ว่า มันได้ดอกได้ผลมันได้กิน แต่มันสั้น นะคะแต่ต้นมะม่วงเนี่ยเราได้กินตลอดทั้งปีเลยนะคะและเราได้กินตลอดทั้งปีไม่พอนะคะ ระยะยาวเนี่ยเราสามารถเอาต้นไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยเนาะนะคะแต่ถั่วงอกนี่ก็คือปลูกแล้วก็คือกินเลย นะคะ ทีนี้นะคะเป็นธุรกิจระยะยาวที่จะต้องใช้ระยะเวลาเนาะนะคะก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าระยะเวลาเนี่ยมันก็จะเป็น ตัวพิสูจน์ละกันเนาะว่าเราเนี่ยนะคะได้ทำเป้าหมายของเราเนาะนะคะ แค่ไหนเรามีความอดทนมากแค่ไหนในการปลูกต้นมะม่วงนะคะกว่าต้นมะม่วงจะโตนะคะเราต้องให้ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินนะคะตัดกิ่งเนาะนะคะรายละเอียดของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เหมือนกับการทำร้านเนาะนะคะกว่าวันนี้เราจะยิงแอดเป็นนะคะกว่าเราจะขายของได้เราจะต้องเข้าใจสินค้าเข้าใจลูกค้าเข้าใจการตลาดเนาะนะคะทีนี้ก็อยากให้ทุกคนมีมุมมองอย่างนี้ละกันเนาะก็คือการที่ทำร้านเนี่ยอย่างเช่นนะคะก็คือ3เดือนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะก็คือเป็น3เดือนแรกแห่งการเรียนรู้ละกันเนาะนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เงินเลยนะคะเพราะว่า ทำไมถึงไม่ได้เงินนะคะเพราะว่าอาจจะความรู้ยังไม่มากพอนะคะทักษะเทคนิคต่างๆ ยังน้อยอยู่เพราะว่าประสบการณ์ของเรายังน้อยนะคะเหมือนการปลูกต้นมะม่วงเนาะนะคะกว่าเราจะได้กินก็5 ปี 10 ปีเนาะนะคะซึ่งมันใช้ระยะเวลาในการออกดอกออกผลเนี่ยนานนะคะแต่ Balance ของเราก็เช่นเดียวกันนะคะ3เดือนแรกเนี่ยนะคะเราอาจจะไม่ได้เงินเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ ลงยิง ad โฆษณา Google Facebook นะคะแต่วันนี้นะคะพี่สร้อยมั่นใจว่าถ้าผ่าน3เดือนนี้ไปได้เนาะนะคะหรือว่าผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะคะเงินเนี่ยนะคะก็คือมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองเลยโดยอัตโนมัตินะคะโดยการที่ทำยังไงล่ะนะคะเงินถึงจะวิ่งเข้ามาหาเราเนาะนะคะก็คือนะคะการเข้าฟัง training ในทุกๆ training เลยที่ทางบริษัทจัดขึ้นเนาะนะคะแล้วก็ทำงานกับ upline นะคะทำงานกับพี่เลี้ยงนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเราควรที่เนาะนะคะอยากให้ทุกคน มีทุกๆคนเลยก็คือนะคะการฟังสื่อแล้วก็อ่านหนังสือ แน่นอนวันนี้สื่อใน Balance เนี่ยมันมีเยอะมากเนาะนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปดูในระบบเนาะตรงนี้นะคะอยากให้ตื่นขึ้นมานี่ก็คือได้ฟังสื่อเกี่ยวกับ Balance เนี่ยก่อนเนาะนะคะแล้วก็การอ่านหนังสือข้างนอกนะคะมันจะเป็นการพัฒนาจิตใจพัฒนาอารมณ์ของเราพัฒนาความคิดของเราให้เราเนี่ยนะคะ มีอารมณ์หรือว่ามีสติมากขึ้นเนาะนะคะใจเย็นมากขึ้นได้ รับรู้หรือว่าฟังสื่อต่างๆที่มันอยู่ข้างนอกที่เราไม่ค่อยได้ เสพสื่อเท่าไหร่ตรงนี้นะคะจะทำให้เรามีสติมีสมาธิมากขึ้นละกัน ต่อไปนะคะก็คือ ช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จได้ธุรกิจ Balance ที่พี่สร้อยมองว่าสามารถช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จได้ก็คือเราสามารถส่งต่อความสำเร็จให้กับคนอื่นได้อย่างเช่นวันนี้เรามีทีมงานนะคะเราก็สอนทีมงานให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเราเนาะ ทำให้เขาเนี่ยนะคะไปถึงเป้าหมายที่เขาได้วางไว้ละกันเนาะนะคะตรงนี้นะคะเพราะว่า Balance เนี่ยนะคะสอนให้เราทุกคนเนี่ยหาปลาได้ด้วยตัวเองถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
นะคะวันนี้เราหาปลาได้ด้วยตัวเองเนี่ยดีไหมคะทุกคน
ดีค่ะ
ดีเนาะถ้าวันนี้นะคะถ้าเราจับปลาเองไม่เป็นมีคนอื่นจับปลาให้เรากินตลอดเนี่ย ดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเนาะ ดีแค่ช่วงหนึ่งใช่ไหมคะน้องโม
ใช่ค่ะ
นะคะใช่ค่ะในมุมมองพี่สร้อยก็คือดีนะมีคนหาให้กิน ไม่ต้องลำบากหาเองนะคะแต่ถ้าวันหนึ่งคนหาให้กินไม่อยู่อย่างเช่นเขาอาจจะจากเราไปเนาะนะคะทีนี้แต่ถ้าวันนี้เราหาปลา กิน เราหาปลากินได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราไม่อดตายและมันจะทำให้เรา ได้เงินจากการหาปลาได้เยอะๆละกันเนาะนะคะทีนี้ Balance เนี่ยนะคะเราเนี่ยสามารถหาเงินได้นะคะเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เราอยากได้นะคะในวันนี้ Balance เนี่ยให้เราได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้นะคะ เราเนี่ยจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ละกันแต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรที่เราจะได้เนาะนะคะวันนี้เราบอกว่าเราอยากได้เงินมากนะคะเราก็ทำให้มันคู่ควรกับเงินที่เราอยากได้เนาะนะคะเหมือนถ้าเราอยากได้ปลาเยอะเราก็ต้องหาปลาเก่ง นะคะโอเคเนาะ ต่อไปนะคะก็คือสุดท้ายเลยนะคะ จงไล่ล่าตามวิสัยทัศน์นะคะไม่ใช่วิ่งไล่ล่าตามหาเงินเนาะนะคะแล้วเงินเนี่ยจะกลับมาวิ่งไล่ล่าตามคุณเอง นะคะ โอเควันนี้เนี่ยนะคะก็ทำไมพี่สร้อยถึงปิดจบแบบนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกนะคะ มุมมองของพี่สร้อยนะคะในธุรกิจ Balance ก็คือมีเพียงแค่3ข้อคิดแค่นี้เองอันนี้คือสำหรับส่วนตัวของพี่สร้อยเองแล้วกันเนาะนะคะก็คือคิดว่าคือตรงนี้มันเป็นธุรกิจของพี่สร้อยเองนะคะถ้าพี่สร้อยอยากได้พี่สร้อยก็ต้องมีมุมมอง ความคิดว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นของเราและมันเป็นธุรกิจระยะยาวสิ่งสำคัญเลยก็คือเราสามารถถ่ายทอดให้คนอื่นนะคะช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จได้เหมือนอย่างที่เราเป็น นะคะทีนี้ ตรงนี้นะคะก็คือทำไมถึงปิดจบอย่างนี้ก็คือว่าเหมือนอย่างที่บอกเลยวันนี้เรามัวแต่ ตามหาเรามัวแต่ไล่ล่าตามหาเงินนะคะโดยที่วันนี้เรายังไม่มองกลับมาหาตัวเราเองเลยว่าวันนี้เราคู่ควรกับมันหรือยังนะคะก็คือถ้าเราวิ่งไล่ล่าตามหาเงินเนี่ยเรามีแต่หาเงินหาเงินหาเงินเนาะนะคะสักวันหนึ่งเราก็หยุดหาเงินไม่ได้เพราะว่าเราวิ่งตามเงินอยู่ตลอดแต่ว่าวันนี้ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ที่ทำยังไงวันนี้จะให้เงินวิ่งเข้ามาหาเรานะคะอย่างเช่น Balance นะคะถ้าวันนี้เราอยากให้เงินวิ่งกลับมาหาเรานะคะดูแลลูกค้านะคะก็คือ สอนทีมงานถ้าเขามี passive นะคะเรา ให้เขาขายได้เราก็จะมี passive นะคะเงินมันก็จะกลับมาหาเราเองนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเหนื่อยวิ่งไล่ล่าตามเงิน เนาะนะคะก็ สำหรับ วันนี้นะคะก็อยากฝากไว้แค่เพียงเท่านี้อยากให้ทุกคนนะคะมีวิสัยทัศน์ที่มัน กว้างขึ้นแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็ สู้ๆนะคะตั้งใจ แล้วก็อย่าไปโฟกัสกับเงินมากเกินไปให้โฟกัสที่เป้าหมายวิธีการมันจะมาเองเนาะนะคะคิดซะว่านี่คือธุรกิจของเรานะคะทำยังไงให้ธุรกิจของเราเจริญเติบโตนะคะทำยังไงให้ธุรกิจของเราเนี่ย เจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน เกิดขึ้นได้บนโลกนี้นะคะเพียงแค่มันจะยากหรือมันจะง่ายมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะวันนี้สำหรับพี่สร้อยก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับผมให้พี่สร้อยอีกรอบนึงครับดังๆเลยดังๆเลย เป็นยังไงครับได้แนวคิดไหมครับ
ได้
ชอบมากเลยนะครับจงไล่ตามหาวิสัยทัศน์นะครับไม่ใช่วิ่งไล่ตามหาเงินนะครับคือผมว่าเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยเราจะทำงานอย่างมีความสุขมากถึงแม้ว่าเราจะนอนดึกถึงแม้ว่าแอดเราจะโดนปิดนะครับเราจะมีความสุขกับมันเพราะเราแค่รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้มันคือสิ่งที่เราเป็นอย่างที่บอกครับผมคิดว่าความสุขของมนุษย์คือการเห็นตัวเองอ่ะดีขึ้นและเก่งขึ้นในเรื่องที่เราทำนะครับคือจะบอกว่าวันหนึ่งถ้าเราเก่งเนี่ยเงินมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราใช่ไหมครับนะครับก็คือเงินเนี่ยนะครับมันก็เป็นเหมือนกับอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับใบไม้ เป็นเศษกระดาษนะครับที่ไม่สามารถเอาไปใช้บนสวรรค์ได้ฉะนั้นเมื่อเราได้มีโอกาสนะครับในการพัฒนาตัวเองเนี่ยคือเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเมื่อเราเก่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเงินมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเอง นะครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะสรุปให้แล้วกัน นะครับก็ วันนี้พี่สร้อยก็จะมาแชร์3มุมมองในการทำธุรกิจเนาะนะครับอย่างแรกคือนี่คือธุรกิจของเรานะครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับวันนี้เราเข้ามานะครับบางทีเนี่ยในส่วนของการทำงานนะครับในส่วนของการเรียนรู้ต่างๆนะครับบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นมาสั่งเราก็ได้นะครับไม่ต้องให้ใครมาบอกเราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองและยิ่งยุค 2021 ใน Balance นะครับเราค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยนะครับเรามีระบบการเรียนการสอนทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วในคอร์สเรียนนะครับเรามีตั้งแต่การปิดการขายของเพื่อนๆที่แชร์นะครับวิธี ตัดต่อวิดีโอวิธีการแต่งภาพวิธีการ ยิง ad นะครับวิธีการทำ Google Ad โอ้โหทุกอย่างเรามีหมดให้แล้วในคอร์สเรียนนะครับรวมไปถึง mindset และวิธีคิดต่างๆซึ่งภูคิดว่าถ้าวันนี้เราฟังวันละ1สื่อนะครับเราก็จะเก่งขึ้นวันละ1ก้าววันละ 1% นะครับฉะนั้นภูคิดว่าถ้าตรงนี้เนี่ยคือมันคือธุรกิจของเราเนาะทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าอันดับแรกอ่ะถ้าเราทำธุรกิจร้านกาแฟของพี่สร้อยพี่สร้อยก็ต้องรู้ทุกซอกทุกมุมของธุรกิจตัวเองว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างถูกไหมครับวันนี้เราทำ Balance ก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องรู้ว่า ในระบบของเราเนี่ยแต่ละช่องแต่ละปุ่มแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็ต้องรู้ด้วยตัวเองด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้มีความรู้เราจะได้รู้ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามีทีมงานเราสามารถรู้ได้ว่าเขาติดปัญหาตรงไหนเราควรเอาวิดีโออะไรให้เขาดูนะครับฉะนั้นตัวเราเองอ่ะจะต้องเข้าไปดูในทุกปุ่มทุกเมนูก่อนเพื่อที่เราจะได้รู้ในธุรกิจตัวเองดีไหมครับ
ดี
อย่างที่สองนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ ธุรกิจของเรานะครับแน่นอนว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ย Balance เนี่ยคือต้องบอกว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ย ในตอนที่เราเริ่มทำในระยะแรกๆคือต้องบอกว่าธุรกิจเนี่ยเป็นทางที่สวยงามมากเลยนะแต่ก็อาจจะมีนะครับในระหว่างที่เราทำอาจจะมี ทางที่สวยกว่านะครับฉะนั้น เราจะต้อง มุ่งมั่นนะครับแล้วก็เราจะต้องโฟกัสที่เป้าหมายของเราเป็นหลักนะครับธุรกิจนี้เราสามารถที่จะหลงทางได้ตลอดเวลานะครับเมื่อเราหลงทางแล้วเราต้องจับเอาตัวเองอ่ะกลับมาอยู่ในเส้นทางตัวเองให้ได้นะครับเส้นทางอื่นอาจจะสวยในตอนเริ่มต้นแต่อาจจะแย่ในตอนจบก็ได้แต่มั่นใจว่าใน Balance เนี่ยครับอาจจะลำบากในตอนเริ่มต้นแต่ในบั้นปลายเนี่ยภูมั่นใจเลยว่าเราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการแน่นอนถึงแม้ว่าวันนี้ยังนอนดึกยังเหนื่อยอยู่ก็ตาม นะครับสองคือธุรกิจระยะยาวนะครับอันนี้ก็จะเปรียบเสมือนกับพี่สร้อยยกตัวอย่างก็คือการปลูกต้นมะม่วงนะครับคืออันนี้ครูจะบอกว่าถ้าวันนี้เราปลูกต้นมะม่วงใน ที่ดินคนอื่น อันนั้นก็ไม่ใช่ต้นมะม่วงของเรานะ ก็ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าสมมติว่าเราทำงานให้คนอื่น นะครับเราก็ต้องทำงานให้เขาไปตลอดใช่ไหมครับวันหนึ่งเราหยุดเราก็อาจจะได้ผลเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นแบบเงินเขาเรียกว่าอะไรนะหลังเกษียณที่เราได้นะครับอาจจะเล็กๆน้อยๆแต่วันนี้ต้นมะม่วงต้นนี้มันปลูกในที่ดินของตัวเองฉะนั้นในการปลูกที่ดินของตัวเองเนี่ยมันจะเหนื่อยในตอนที่เราสร้างในตอนที่เราปลูกในตอนที่เรากว่าจะให้มันขึ้นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับแต่ว่าพอมันโตแล้วมันก็จะอยู่ในพื้นที่เราเลย ซึ่งต้นนี้เนี่ยที่ทางที่ดีผู้อยากให้เรามองว่ามันคือต้นเงินต้นทองของเราที่วันหนึ่งมันโตแล้วเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เป็นเงินเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะตามที่เราต้องการเลยเราอยากให้มันเป็นเดือนละเท่าไหร่เราก็สามารถปลูกให้มันโตได้เท่านั้นเลย นะครับก็ในช่วงแรกเราก็ต้องอาศัยนะครับในส่วนของการลงแรงกับมันหน่อยลงแรงลงเวลานะครับดูแลเอาใจใส่มันเหมือนกับ Balance ครับในตอนแรกเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับในความรู้ของตัวเองในการพัฒนาตัวเองในการเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำการตลาดการขายนะครับการตามลูกค้านะครับการ upsell รวมไปถึงการสอนทีมงานด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราก็ต้องฝึกสุดท้ายนะครับธุรกิจนี้คือช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ นะครับคือง่ายๆมากเลยนะครับโมเดลในธุรกิจนี้เราจะยิ่งสำเร็จมากขึ้นถ้าเรายิ่งช่วยให้คนอื่นสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเราอยากรู้ว่าเราอยากจะมีรายได้จาก cashback มากเท่าไหร่ให้เราดูจำนวนองค์กรในองค์กรของเราอะว่ามีใครบ้างที่มีชีวิตที่ดีขึ้น ง่ายไหมครับถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นก็แค่ลงไปช่วยให้คนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ดีขึ้นกว่าเดิม เนี่ยธุรกิจนี้มันคือ win-win ธุรกิจนะครับยิ่งเราช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จเท่าไหร่เราก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น นะครับสำคัญคือการที่วันนี้เราจะช่วยคนอื่นได้เราก็ต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนนะครับสำคัญคือ2ข้อแรกที่เราจะต้องมี mindset มีมุมมองนะครับแล้วก็จะต้องเข้าใจในการทำธุรกิจก่อนและเมื่อเราเริ่มมีผลลัพธ์แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะส่งต่อหรือว่าเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดในความรู้ที่เรามีให้กับคนอื่นได้ นะครับซึ่งผมมองว่ามันคือธุรกิจที่สวยงามมากๆเลยนะครับยิ่งเราช่วยให้คนอื่นมากเท่าไหร่เราจะได้ยิ่งกลับมามากขึ้นเท่านั้น นะครับอันนี้ก็จะเป็น สามข้อคิดของพี่สร้อยนะครับที่มาแชร์กับเราในวันนี้นะครับยังไงก็ปรบมือให้กับพี่สร้อยอีกรอบนึงครับ โอเคนะครับก็ จบเร็วมากเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวให้เราทุกคนนะครับเก็บเก้าอี้ได้เลยครับ